สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง learn German by Kiki ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ ลองเติมคำในช่องว่างนะคะ เราเรียนรู้จากการเติมคำในช่องว่างนะคะ ก่อนที่เราจะมาเติมคำในช่องว่าง เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เราจะใช้มาเติมนะคะ จงเติมคำในช่องว่างจาก แผ่นกระดาษฝั่ง ซ้ายมือนะคะ Dativ นะคะ ก่อนที่เราจะมาเติมเราต้องรู้ว่าคำศัพท์ตัวนี้แปลว่าอะไรก่อนนะคะ คำที่เราจะต้องมาเติม ก็คือ คำว่า stehen นะคะ stehen แปลว่ายืนอยู่หรือตั้งอยู่นะคะ liegen แปลว่านอนอยู่หรือวางอยู่นะคะ sitzen แปลว่านั่งอยู่นะคะ hängen แปลว่าแขวนอยู่นะคะ stecken แปลว่าเสียบอยู่นะ คำเหล่านี้นะคะ5คำเหล่านี้1 2 3 4 5เป็น verb ที่ ไม่เคลื่อนที่นะคะเป็น verb ที่อยู่กับที่เป็นคำกริยาที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อไม่มีการเคลื่อนที่จึงเป็น ใช้กับ Dativ นะคะ ก็คือ wo นะคะ wo แปลว่าอยู่ไหนนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำกริยาที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ จำได้ไหมเอ่ยตารางนี้นะคะตารางนี้ ก็จะมี ประธานเจ้าของกรรมรองกรรมตรงนะคะถ้าเราท่องตารางนี้ได้เราก็จะได้เรียกได้ว่าเรียนภาษาเยอรมันได้เกือบ ได้ประมาณ 30% เลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเราจำตารางนี้ได้นะคะทีนี้ ที่เราจะให้มาเติมคำนี้นะคะเราต้องใช้ Dativ มาเติมนะคะ เพราะว่ามันเป็น กริยาที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะคะเราต้องมาดูช่อง Dativ ช่อง Dativ เราดึง ช่อง Dativ ก็คือกรรมรองนะคะ เราได้ดึงตารางเนี้ย ออกมาย่อให้แล้วนะคะดึงเฉพาะส่วนที่เป็นกรรมตรงกรรมรองนะคะกรรมรอง จากเพศ die นะจากเพศ der นะคะก็จะเปลี่ยนเป็น dem นะคะจะใช้ dem จากเพศ das ก็จะเปลี่ยนเป็น dem นะคะจากเพศ die ก็จะเปลี่ยนเป็น der นะคะ จาก die plural หรือพหูพจน์นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น den นะคะ โอเค ข้อที่6นะ ตามจริงเราต้องเริ่มข้อ1ก่อนแต่ไม่เป็นไรเราเอาข้อ6ก่อนก็ได้ So ให้เอานำคำที่อยู่ฝั่ง ซ้ายมือมาเติมในช่องว่างนะคะ Das Glas ตึ๊ดตึ๊ด auf den Tisch นะคะ จากในรูป Glas มันทำไมอยู่มันตั้งอยู่บนโต๊ะถูกไหมคะ ตั้งอยู่บนโต๊ะ จะใช้ตัวไหนมาเติมดีเอ่ย stecken hängen ที่แปลว่าแขวนอยู่ sitzen ที่แปลว่านั่งอยู่ liegen ที่แปลว่านอนอยู่ stehen ที่แปลว่าตั้งอยู่ เอาคำไหนดีคะ มันก็ต้องเป็น stehen อยู่แล้วใช่ไหมคะ Das Glas steht auf dem Tisch นะคะ stehen นะคะ รากศัพท์มันคือ stehen นะคะ เราก็ใช้อันนี้เป็น Glas das Glas มันมีสิ่งเดียวถูกไหมคะ ก็ต้องเป็น steht ถูกไหมคะ S T A H T นะคะ ตัด A N ทิ้งแล้วก็เติม T นะคะ Das Glas steht auf dem Tisch นะคะ สังเกตดู auf dem Tisch นี่เห็นไหม Tisch เป็นเพศมีเพศเป็นเพศ der ถูกไหมคะ นะ จาก der ก็เปลี่ยนเป็น dem นะคะ ก็จะเป็น dem เห็นไหมคะนี่ dem นะ ต่อมาข้อที่7อ้าวข้อที่7 Das Buch ตึ๊ด im Regal Das Buch ตึ๊ด im Regal นะ เห็นไหมอันนี้เป็น Regal ก็คือเป็นชั้นวางหนังสือนะคะ หนังสือวางอยู่ในชั้นวางนะคะ หนังสือวางอยู่ นอนอยู่ก็น่าจะใช้อะไรตัวไหนเอ่ย liegen ใช่ไหมคะ เราใช้ verb liegen ใช่ไหมคะ ทีนี้ das Buch เป็นเอกพจน์ เป็นหนังสือเล่มเดียวนะคะ หนังสือเล่มเดียวก็ตัด an ทิ้ง แล้วก็เติม t ก็จะเป็น liegt นะ liegt Das Buch liegt im Regal นะคะ เห็นไหมคะ นี่มันจะใช้ im นะคะ Regal das Regal Regal เป็นเพศ das นะคะ เพศ das นะคะ เพศ das ก็เปลี่ยนเป็น dem นะคะ ก็จะเป็น in dem อันนี้มันมาจากคำว่า in dem นะคะ เมื่อ in บวก dem ก็จะเป็น im นะ im Regal แค่นั้นเองนะคะ ต่อมาข้อที่8 Er sitzt auf ตึ๊ด Stuhl Er sitzt auf ตึ๊ด Stuhl Stuhl แปลว่าเก้าอี้ Stuhl มีเพศเป็นเพศ der นะคะ der Stuhl นะ เขานั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ der Stuhl เราก็มาดูตรงนี้นะคะ der ก็จะเปลี่ยนเป็น dem ถูกไหมคะ จากเพศ der ก็จะเปลี่ยนเป็นเพศ dem จะเปลี่ยนเป็น dem นะ ก็จะเป็น er sitzt auf dem Stuhl นะคะ er sitzt auf dem Stuhl นะคะ เสร็จแล้ว ต่อมาข้อที่ 9 Das Bild hängt an ตึ๊ด Wand. Das Bild hängt an ตึ๊ด Wand นะคะ Wand แปลว่าผนัง ตัวนี้แปลว่าผนัง ฝาผนัง มีเพศเป็นอะไรคะ มีเพศเป็น die นะคะ เพศ die Wand มีเพศเป็นเพศ die นะคะ เราก็มาดูเพศ die จาก die ก็เป็น der ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น an der Wand an der Wand นะ Das Bild hängt an der Wand Wand นะคะนี่ Wand นี่ das Bild อันนี้คือรูปภาพแขวนอยู่ที่ผนังบ้านนะคะ ผนังแขวนอยู่ที่ผนังนะคะ ต่อมาข้อที่ 10นะ ข้อที่ 10 Der Schlüssel ตึ๊ดตึ๊ด im Schloss. Der Schlüssel ตึ๊ดตึ๊ด im Schloss นะคะ นี่จากรูปภาพนะเนี่ย อุตส่าห์ครูกี้อุตส่าห์วาดภาพมาให้นะคะ กุญแจเสียบอยู่ที่ Schloss ก็คือรูกุญแจอันเนี้ย อันนี้ก็คือ der Schloss นะคะ ก็คือรูมัน รูกุญแจนะคะ นี่ Schlüssel ตัวนี้แปลว่า ลูกกุญแจนะคะ นี่ลูกกุญแจ der Schlüssel ก็คือลูกกุญแจ อันนี้เป็นลูกมัน ลูกกุญแจ อันนี้เป็นแม่กุญแจ นะ Schloss อ่านว่า Schloss นะคะ น่าจะใช้คำศัพท์ตัวไหนคะ stehen liegen sitzen hängen มันน่าจะใช่ เหลืออยู่ตัวเดียวคือ stecken นะคะ เสียบอยู่ ก็จะเป็น stecken นะคะ ทีนี้ der Schlüssel มันเป็นเอกพจน์ถูกไหมคะ มีลูกเดียวนะคะ ก็ต้องเป็นตัด en ทิ้งแล้วก็เติม t นะคะ ก็เป็น steckt แล้วก็ใส่ t เข้าไปนะคะ steckt im Schloss นะ Der Schlüssel steckt im Schloss นะคะ แค่นั้นเองนะคะ คือก็สรุปก็คือ คำกริยา5คำนี้นะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่เคลื่อนที่นะคะมันอยู่กับที่ของมันเห็นไหมแก้วน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะนะไม่เคลื่อนที่มันตั้งอยู่บนนี้นะคะหนังสือก็วางอยู่บนเลกาบนชั้นวางนะคะไม่มีการเคลื่อนย้าย คนก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่มีการเคลื่อนย้ายนะรูปภาพก็แขวนอยู่ที่ฝาผนังไม่มีการเคลื่อนย้าย กุญแจก็เสียบอยู่ใน แม่กุญแจ ไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะ คำกริยาที่ไม่มีการเคลื่อนย้ายนี้ ใช้กับ Dativ นะคะ เราก็ต้องมาดูช่อง Dativ นะคะเหมือนเดิมนะคะจากเพศ der ก็จะเปลี่ยนเป็น dem จากเพศ das ก็จะเปลี่ยนเป็น dem จาก die ก็จะเปลี่ยนเป็น der จาก die ที่เป็นพหูพจน์ก็จะเปลี่ยนเป็น den นะคะ สังเกตง่ายๆ Dativ จาก der ก็จาก der ก็จะเป็น dem นะคะสังเกต am am ar แล้วก็ an นะคะ
สำหรับข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้ Akkusativ นะคะ จะมีคำว่าอะไรกันบ้างนั้น รับชม EP ต่อไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ก็หวังว่า ทุกคนคงจะเข้าใจภาษาเยอรมันมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย